จนได้แต่งหน้าใหม่
หอมแบบสูตรแม่
เจ้าหัวมาทำแรง
ทำแรง
แล้วก็นอนวะซานเอ้าคอยเว้าเธอหึงมาแล้วก็นอน แล้วก็นอนอะไร หยก
หืม
อีหยังแล้วก็นอนแหม
กินข้าวเสร็จแล้วเราก็นอน
อืม
เออกินข้าวเสร็จก็นอน
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจฟัง
นอนสับ วันนี้นอนแบบตื่นหกโมงแลงดีใจนับชั่วโมงตัวเองนอนหลับนาน
ไม่เป็นจริง
หอมแบบนั้นล่ะบอสชอบชอบ บอสอย่าพูดย่อมันคิดดีไม่ได้วะสัน <laughs> ขอดูหน้าซ้อหน่อย ตอนถามว่าหอมแก้มแรงไหมเดี๋ยวผมถาม เดี๋ยวครับ
อ๋อกินให้อิ่มก่อน
อืม
พี่อิ่มแล้ว พี่จะลดแก้ม แต่ขอกินทุเรียนอันนึง
โอเค
ชื่นชอบ
เอามันแรงไหม เออ
แรง
เอาเหรอ ไม่ชอบเหรอ
เอา
อะไรมองหน้าฉันทำไมฉันไม่ฉันเป็นช่างแต่งหน้าค่ะ วันนี้มาแต่งหน้านะคะทุกคน
คำถามนี้ไม่ขอตอบนะคะ
มาต่อชั้นสาม
อืมขอไปตอบ
กระโดดใส่หน้า แรงมากกระโดดใส่หน้ามากกว่าว่าสัน
ไม่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอก
อืม เออ
แต่ว่าก็แรงอยู่บอก
อืมแต่ก็
ก็พอดีไหม
ก็พอดี
<laughs> หอมแบบนี้แหละ เอามันกะ
อะไรหูสึก
<laughs>
มันก็ได้หูก็ได้หูสึกอยู่
ว่าในมีความรู้สึกหรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ตีสติ
แม่แม่ชอบครับผม บอแห้งดอกนาฮักดีขอบคุณครับ นี่ไง หอมเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะหอมเบาๆนะครับ
เอา
เอาเคยเล่นแบบไหนก็เล่นแบบนั้นเหรอเนาะ
นะ
นั่นเขาชอบความรุนแรง
เอามาแห้งๆค่ะ
เออเห็นบอเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าเคยทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละเนาะว่าซั่น
อืม
กินผลไม้เยอะๆยกเว้นทุเรียนโอ้เอาทุเรียนเป็นผลไม้ไหมครับ
บอกให้ฟังมันมีไฟเบอร์
อืม
ทุเรียนมันมีไฟเบอร์ไหม
เรื่องมีไฟเบอร์ไหมอ่ะอธิบายไหม
<laughs>
เนี่ย <laughs>
เรื่องใคร
เป็นบอลหนึ่งยายนิ้วนี่ทุเรียนมีไฟเบอร์
แม่หมอบอกให้แบบกินผลไม้ก่อนนอนอย่ากินข้าว
หอมหน้าผากค่ะบอส แบบนี้แหละตามธรรมชาติ อืม คิดดีบ่ได้อีหลีแต่ละคำ เอ้า อิหยัง น้อบาดนี้